ดั s o อ e r n ัน u s d ส s ดั e r อ h a u ันโรงโอเปร่าเด r p พ l a s ล Der p a ด a s พลพระราชวังเด r s t ตร n d Der s t ด a n สตชายหาด เดรัดเฮาส์พลัสเดรัดเฮาส์พลัสจัตุรัสสลักลางเดบรุนน์นเดบรุนนน้ำพุดัสชลอสดัสชลอประสาท The t o u r i s t n i n f o r m a t i o n The t o u r i s t n i n f o r m a t i o n ศูนย e ์ข้อมูลการท่องเที่ยว t h e r e a r e s t a d t t h e r Altstadt, เมืองเก่า das i k a u f s z e n t r u m das e i k a u f s z e n t r u m ศูนยการค้า der Stadtzentrum der Stadtzentrum ย่านใจกลางเมือง die Stadtführung die Stadtführung ทัวร์ท่องเที่ยวในเมือง d ด r back d ด r back ภูเขา diinsel diinsel กาอ d e ด a u อ flu ุ d e r ด u อ l ก g การท่องเที่ยว d ด r f ฟลุ s Der bag. Der bag. เด r ร์ฟลุสเมนาำเด r ร I ไอทริดเด r ร์ไอทริบัตรเข้าชม die ดี ü บร e ค i e Brücke สพานเบสิกทิกเเบสิกทิกเ เยี่ยมชมเดร้ายเซลไลท์คะแดร้ายเซลไลท์ะมัคูเตทดีรูอีนดีรูอีนโบราณสถานดัสมูซีอุมดัส มูเซียมพิพิธภัณฑ์ไอฮิสโตริชสเกเบรเดอร์ไอฮิสโตริชสเกเบรเดอร์อาคารประวัติศาสตร์ดัสเดงมาดัสเดงมาอนุสาวรี เดอฮาฟน์ดอฮาฟนท่าเรือเดอดมเดอดมวิหารดีเคียเคดีเคียเคโบดดีลันคาร์เต ดิลันด์คาร์เแผนที่ The Alsic p i n t h e Alsic i n จุดชมวิว The Kunstgalerie The Kunstgalerie ห้องแสดงงานศิลปะ เดอะทูมเดทูรมหอคอยเดอะมาร์ทเดอะมาร์ตลาดดัสโอเปอเร่าดัสโอเรโรงโอเปร่า เดพลาสต์ดพลาสต์พระราชวังเดชตรนด์เดอสต์ชายหาดเดรัเฮาส์พลาสต์ดรัดเฮาส์ลสตจตุรัสสารกลาง der Brunnen der Brunnen น้ำพุ das Schloss das Schloss ปราสาท die Touristen Information die Touristen Information ศูนย์ข้อมูลการท่องเที่ยว d e r a l s t a d t d e r a l s t a d t เมืองเก่า Das i k a u f z e n t r u m Das i k a u f z e uh n t r u m ศูนย์การค้า d e r s t a d t z e n t r u m d e r s t a d t z e n t r u m ย่านใจกลางเมือง ดีสตาร์ทฟือรุ่งดีสตาร์ทฟือรุ่งทัวร์ท่องเที่ยวในเมืองเดอะแบ็กเดอะแบ็กภูเขาดีอินเซลดีอินเซลเกาะ d e r a u f f l u g d e r a u f f l u g การท่องเที Der ่ยว d e r f l u s s d e r f l u s s แม่น้ํำ d e r e i t r i t d e r e i t r i t บัตรเข้าชม ดีบรุกคดีบร e ุกะสพานเบสิกทิเกนเบสิกทิเกนเยี่ยมชมเดอไรเซอไลท์เดไรเซลไลท์ะมักคุเทศ ดรูอีนดรูอีนโบราณสถานดัสมูซีอุมดัมูซีอพิพิธภัณฑ์ I า i s t o r i c g e b d e อา s อาคารประวัติศาสตร์ ดัสเดงมาลดัสเดงมาลอานุสาวรีเดอะฮาร์ฟินเดอะฮาร์ฟินท่าเรือเดอะโดมเดอะโดมวิหาร ดีเคียร์ค่ะด um ีเคียร์ค่ะโบดดิลันด์คาร์เตอร์ดลันดคารแผนที่เดออาซิกส์พุ่เดออาซิกส์พุ่จุดชมวิวดีคุนส์ Kunst l e เลร k u n s t g a l ห้องแสดงงานศิลปะดทวมดทวมหอคอยดอมาร์กดมรตตลาด